สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ 40 รายชื่อจริงลูกแฝดเพศหญิงค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันต่อไปนะคะ เชิญชมค่ะ อัชรา อันธิกา อมรา อมรรัตน์ อมราวดี อรุโนไทย เอมิกา เอวาริน อภิสรา อาริยาพร อนัญญา อชิรยา อัจจิมา ไอศิกา ออนภัส ออนอุมา อาริสา อัชชาวดี อัยลดา อาทิตยา อนันตาพร อนัญจนา อาริสา อธิชา อัญชยา อักษราพิพักษ์ ออนวรา อรนาถ ออนนิดา ออนนิภา ออนรัมพา ออนอมน อริยา อรุชิดา อาคิรารักษ์ อาจรี อารดา อารดี ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ